มาจ้ะแม่แก้วเก็บอุณหภูมินะคะเหลือแค่349 บาทเท่านั้นใครเคยซื้อ 459 ไปต้องขออภัยด้วย วันนี้เปิด flash sale เฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่มีเติมแล้วนะวันนี้เหลือเพียงแค่349 บาทเท่านั้นเลยค่ะใครเห็นราคาถูกกว่านี้คุณพี่พิมพ์มาขิงพิมพ์มาอวดหน่อยนะคะได้ราคาเท่าไหร่กันไปนะคะแม่ตัวนี้แก้วเก็บความเย็นค่ะขนาดเท่าไหร่คะขนาด 1,200 ml เลยจ้ะพี่ๆก็คือทาน1วันได้เลยแม่จะได้ดูว่าแต่ละวันเนี่ยเราทานน้ำไปเยอะไปน้อยแค่ไหนเนาะวันนี้นะคะแก้วเก็บความเย็น 1,200 ml เหลือเพียงแค่349 บาทจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางจ้ะพี่ๆจ๋ามีคนได้ราคาถูกกว่านี้ไหมแม่มีใครเก็บคูปองอะไรไปได้ราคาลดอะไรเท่าไหร่มาบอกน้องหน่อยตัวนี้มีสีอะไรบ้างนะคะมีสีฟ้านะคะสีพีชสีดำสีม่วงสีน้ำเงินน่ารักมากทั้ง5สีเลยแล้วก็ตัวนี้มีหูหิ้วให้ด้วยมีหลอดนะคะมีฝาแล้วก็มีกันลื่นที่ตูดด้วยราคาดีมากๆเหลือแค่349 บาทจำนวนจำกัดนะคะตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะพี่ๆค่ะใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ไม่ต้องลังเลเลยแม่รีบสั่งซื้อรีบชำระเงินได้เลยถ้าใครลังเลเนี่ยไม่ทันไปจ่ายราคาเต็ม400กว่าบาทได้เลยนะวันนี้น้องลดให้จึ้งๆเฉพาะในไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวเลยค่ะเหลือแค่349 บาทจำนวนจำกัดนะคะเพราะว่าตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตแล้วแม่แอดมินส่งซิกมาว่าตอนนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วค่ะไม่ถึง20ออเดอร์สุดท้ายใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะรีบชำระเงินได้เลยสีน่ารักมากนะคะจุน้ำได้เยอะถึง 1,200 ml เลยแม่วันนี้เหลือแค่349 บาทเท่านั้นเลยจ้ะตัวนี้เก็บได้ทั้งอุณหภูมิร้อนทั้งอุณหภูมิเย็นเลยนะเก็บความร้อนความเย็นได้ถึง8ถึง12 ชั่วโมงเลยแม่ก็คือครึ่งวันเลยนะคะตัวนี้349 บาทเท่านั้นเลยจ้ะมีคูปองจะส่งฟรีไหมมีค่ะคุณพี่เก็บคูปองซ้ายมือบนได้เลยนะจิ้มคูปองนะคะกดรับสิทธิ์ใช้งานกันไปได้เลยใครไม่เห็นคูปองคุณพี่พิมพ์มาสอบถามได้เลยวันนี้แก้วเก็บความร้อนความเย็นนะคะเหลือแค่349 บาทแล้วไซส์ใหญ่จุใจแม่ไซส์ใหญ่แบบสะใจจริงๆนะคะเหลือแค่349 บาทเท่านั้นนะคะแล้วใต้แก้วเนี่ยเขามีกันลื่นให้ด้วยนะคะถือไปไหนก็คือมีแต่คนทักมีแต่คนถามซื้อมาจากไหนซื้อมาจากไลฟ์นี้เลยค่ะคุณพี่จ๋ารีบกดในตะกร้าได้เลยนะเพราะว่าตะกร้าขึ้นฮอตแล้วค่ะแม่แอดมินบอกเหลือไม่ถึง5ออเดอร์สุดท้ายแล้วนะใครเพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่ตอนนี้รีบชำระเงินได้เลยถ้าพี่ๆเก็บไม่ทันในไลฟ์นี้นะแม่บอกเลยไปจ่ายราคาเต็ม459 บาทน้องไม่รู้ด้วยนะคะวันนี้น้องเปิด flash sale ให้อยู่เหลือแค่349 บาทเท่านั้นเลยค่ะแม่ตอนนี้สต็อกเหลือน้อยแล้วจ้ะพี่ๆจ๋ารีบกดชำระเงินได้เลยนะใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยค่ะแม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยตัวนี้มีหลอดไหมคะมีหลอดให้เลยค่ะคุณพี่ขามีหลอดให้นะคะมีฝาให้มีหูจับให้ด้วยนะคะคือดีไซน์สวยมากๆแล้วสีน่ารักมากเป็นสีแบบพาสเทลพาสใจนะคะคุณผู้ชายก็กดสีดำสีน้ำเงินไปได้ตัวนี้ก็คือน่ารักมากๆเลยแม่ราคาเหลือเพียงแค่ 349 บาทเท่านั้น จุของได้เยอะมากๆเลย จุน้ำได้ถึง 1,200 ml ไปเลยจ้ะแม่จ๋า วัสดุเป็นสแตนเลส 304 อย่างดีเลยค่ะคุณพี่ดื่มน้ำแล้วไม่มีกลิ่นสแตนเลสเลย แล้วสีก็คือน่ารักมากสวยมากนะคะ ราคาแค่ 349 บาทเท่านั้นเลยค่ะ สั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะ รอรับสินค้าได้เลย ใครเข้ามาตอนนี้นะคะ เห็นราคา 349 บาท สามารถกดชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ หรือใครเห็นราคาถูกกว่านี้คุณพี่พิมพ์มาบอกน้องหน่อย พิมพ์มาบอกน้องหน่อยว่าได้ราคาเท่าไหร่กันไปนะคะ พิมพ์มาอวดได้เลยนะแม่นะ ใครไม่เห็นคูปองใดๆนะแม่ พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ